โดนแล้ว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  สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาล่านกด้วยหนังสติ๊กกัน เจออะไรก็เอาหมดนะ เพราะว่า อยู่บ้านแล้วร้อนออกป่าดีกว่า ตามป่าก็ยังร้อนนะ ธรรมชาติ ลมพัดเย็นครับเพื่อนๆ เราจะไป ล่านกกัน เพราะว่าที่จริงมันบ่ายๆนกมันยังไม่ค่อยเข้า ว่าจะมาดูหมากไม้ เปิ้นห้อยอย่างหมากไม้กะ ลูกไม้เนาะหมากไม้นี่แหละนกมากินครับเพื่อนๆ แต่อันนี้สายละ บ่ายโมงบ่ายสองมันก็ค่อนข้างที่จะเงียบ เราจะ ขึ้นไปตามห้วยนี่ไปเจออะไรก็ เอาหมด โอเคครับไปไปกันเลย นี่ลูกแก้วเราล่าได้ลูกแก้วนะกับหนังสติ๊กไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าไป ตามกันไปเลย เกียวเพื่อนๆมามาเจออะไรไม่รู้ไอ้ดำมันเจออะไรไม่รู้ มันเห่าแล้วนะเมื่อกี้ แต่ได้ยินเสียงไก่มันบินขึ้นข้างบน เงียบไปละ เสียงไก่ป่าใส่ตัวอยู่สี่ห้าตัวกันเมื่อกี้มาไม่ทัน มันได้กลิ่นนะได้กลิ่นอะไรไม่รู้ ขึ้นไหมนี่ก้าแลนก้าขึ้นไปดูขึ้นไปดู อะไรพี่แลนนะ ยังไม่เห็นเลยเลยฮะ ดูห่างก้า ไหนเพ่งที่ไหน โดนแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ โห โคตรเหนื่อยเพื่อน กระรอกไม่ใช่แลน โอ้โหโดนหัวครับ เดี๋ยว พักเหนื่อยก่อน เราได้กระรอกเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปย่างกินกันดีกว่า เดี๋ยวไปหาอีกแป๊บนึง แต่นี่เราได้แล้ว โอเค ได้แคมป์แล้วเพื่อน เราจะย่างกินตรงนี้แหละ ย่างกินตรงนี้ต้มไข่กินตรงนี้ เข้าป่า อย่าไป กินในป่านี่อร่อยถ้าไปกินในบ้านไม่อร่อยแหละ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยแหละ อ่า จุดไฟเรากัน จุดไฟเพื่อนต้องเอาเชื้อไฟที่มัน มันเล็กๆแล้วก็ค่อยใบใหญ่มันถึงจะติดดี ถ้าเอาใหญ่ไปติดเล็กมันไม่ติดครับยังไงก็ไม่ติด เล็กติดง่ายแต่อยู่ดับไว เรื่องของเรื่องเราต้องเอาไม้ใหญ่ๆใส่ด้วย โอเคจุดเลย สุมไฟไว้ โอเค เราก่อไฟไว้เพื่อนเดี๋ยวไปตัดกระบอกไม้ไผ่มาก่อนครับเพื่อที่จะต้มไข่ แล้วก็มาเผากระรอกกันดีกว่า ได้ละ กระบอกต้มไข่ของเราผมจะตัดเอาแค่ กระบอกเดียวนะ เพื่อที่จะเอาวางบนไฟครับ หรือว่าสองกระบอก กระบอกเดียวก็พอละผมจะทิ้งระยะห่างเพื่อที่จะเอาวางบนไม้งาม สักหน่อยครับเพื่อน นี่ โอ้ กระบอกค่อนข้างที่จะหนาหน่อย ผมจะตัดให้ได้ลักษณะนี้เพื่อน บ้อง แล้วก็ผมจะ ทำเป็นที่ใส่ไข่ตรงนี้ สับเข้าไป อืม โอเค นี่ จะได้ลักษณะนี้เพื่อน แต่งซะหน่อยเดี๋ยวบาดมือ อือหือร้อนมากอยู่ใกล้ไฟ ยิ่งหน้าร้อน ตอนบ่ายๆนี่ร้อนมาก หน้าฝนอะไรก็ไม่รู้ โอเค ผมหาไม้งามมาได้เพื่อนผมจะใช้แบบตรงๆอย่างนี้เลยเพื่อที่จะ ทำเป็นขา ผมก็ จะเจาะรูตรงนี้ครับ ทำอย่างนี้เลย อย่า เราเน้นใช้งานครับ ความสวยสวยงามไม่ต้องพูดถึง อืม นี่ อันนี้ผมจะทำเป็นขาครับ ก็โอเค อืม ผมก็จะได้ขาเตาแล้วเพื่อน ทำไปแหลม โอเคได้ละเตาเราประมาณไหน ตีอย่างนี้เพื่อน ประมาณไหน นี่ ประมาณนี้ ใส่หลักเข้าไป อืม อืม เจ้าน้ำชั่วคราวครับ กระบอกไม้ไผ่รู้สึกเล็กเกินไป ไม่เป็นไร อืม แก้ไว้ อืม ใส่ได้ยัง ทีนี้ผมก็ตักใส่น้ำ อืม มาตั้งไฟเลยเพื่อน สูงไปหรือเปล่าเนี่ย สูงไป โอ้ กระรอกเราครับไปชุบน้ำละไปชุบน้ำแล้วไป เผาใส่ไฟเลยเพื่อที่จะ ให้ความชื้นมันเข้าหนังมันแล้วก็ดึงออกอย่างนี้เลยเพื่อน มันจะดึงออกง่ายมากประมาณนี้ นี่ เทคนิคเทคนิค นี่เห็นไหม เตรียมย่าง ย่างไปเลย ผิงไฟอ่อนๆค่อยๆถ้ารีบกินไม่อร่อยครับมันต้องค่อยๆกิน พริกดองขิงนะ น้ำจิ้มดีมาก เข้าป่าทำ ทำพริกดองขิงไว้ครับเพื่อน เข้าป่านี้ ได้นกได้กระรอกได้อะไรก็จิ้มได้หมด จิ้มหน่อไม้ยังได้เลย ไข่แล้วก็เริ่มจะสุกแล้ว น้ำเริ่มแห้งแล้ว นี่ทาเข้าไป โอเคอย่าทาเยอะทาให้มันฉ่ำๆเดี๋ยวเราจะจิ้มอยู่ อืมโอเคพอละ อืม นี่ไปจิ้มเรียบร้อยเพื่อนโอ้โหสุก กรอบ ฟังเสียง ไม่ได้ยินเสียงหรอกไข่ ไข่แล้วก็ ผมว่าสุกแล้วแหละ แต่ร้อนอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้างบนกันดีกว่า เพราะว่าตรงนี้ร้อนขนาดแล้ว โอ้โหร้อน เอาไอ้ตัวนี้ไม่ออกฮะ เดี๋ยว โอ้โห ร้อนมาก อืมน่ากินมากเพื่อน นี่แล้วก็เอาไว้อย่างนี้ใช้งานมันแล้วก็เก็บไว้ดีๆ กระรอก เอาตับ เดี๋ยวให้ตากล้องกินไหมตับอ่ะ ตากล้องกินตับดีกว่านะ โอ้น้ำจิ้มแล้วเพื่อน ตามมาแต่บ้าน เทเข้าไปเลย จิ้มพริกขิงนะ ผมจะชิมกระรอกก่อนเลยกัน เว้ย จะตัดทำไมมันฉีกได้อยู่แล้ว ขอนั่งแล้วกัน ขอนั่งแบบกินแบบหรูๆหน่อยนะ อืม <laughs> โอ้ดูเนื้อ โอ้ร้อนมากดูเนื้อ โอ้ควันขโมงเลย เดี๋ยวจัดการให้ จิ้มน้ำจิ้มนะ โอ้หิวแล้วล่ะ เอ้ยเจะดำหิวเหรอ อืม อร่อยพริก ผมจะกินแบบไม่จิ้มดีกว่า ชิมดูว่าเนื้อมันเป็นไง เนื้อมันเป็นเส้นๆเลยนะเหมือนเนื้อไก่ อืม ไม่จิ้มก็อร่อยต้องใส่เกลือนิดหน่อยแต่พริกนี่เค็มไปหน่อย ต้องจิ้มน้อยๆครับ อืมกระรอก อืมกระรอกผ่านไปแล้วไข่ครับไข่ดูไข่ดิ อร่อย อืมไข่ ร้อน ไม่รู้สุกหรือเปล่านะ แต่ดูจากท่าทางแล้วโคตรสุกเลยแหละสุกเกินแล้วทิ้งไว้นานไปหน่อย แต่นี่มันสุกเกินหรือเปล่าเนี่ยดูดิ สุกเกินเนาะ โอ้โหเดี๋ยวผมจะฉีกให้ดู โอ้โห โอ้โหเด้งดึงมากโอ้โหดูดิ ผมจะกินให้ดู อืมคำใหญ่ตรงไหน โอ้ร้อน อืม อร่อยครับทุกคน อืม จิ้มดูหน่อย อืมจิ้มหน่อย มันก็อร่อยคนละแบบจิ้มกับไม่จิ้มถ้าจิ้มก็มีรสชาติพริกกับ ขิงเกลือมานิดหน่อย ชูรสชาติมาอีกนิดหน่อยครับ แต่จะให้ดีผมว่ากินไม่ต้องจิ้มอร่อยกว่า แต่กล้องอยากกินแล้วเดี๋ยวอีกสักคำหนึ่ง เดี๋ยว อร่อย จริงไม่ได้พูดเล่น เดี๋ยวสักคำกระรอก อืม โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ เข้าป่าล่าสัตว์ กระรอกนี้หมาเห่าให้นะขึ้นต้นไม้ สอยล่วงซะงั้น ผมว่ามันฟุกมากกว่านะ ไข่ก็มีอยู่สี่ฟองก็เอามาต้มกินในป่านี่แหละเอากลับบ้านไปกินที่บ้านไม่อร่อย ก็กินในป่าซะเลยโอเคครับสำหรับคลิปหน้า จะไปทำอะไรให้ดูก็กดติดตามแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ทั้งตะซิงทั้งซิง ทั้งกระเตเลยทั้ง
อยู่ที่ไหน